สวัสดีค่ะ พบกับพี่นัทช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้เช่นเคยค่ะ วันนี้พี่นัทก็กลับมาแล้วพร้อมกับคำศัพท์ อ่าถูกต้องค่ะคำศัพท์แสบๆพันคำนั่นเองค่ะ ซึ่งคำนี้นะคะเหมาะมากๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่มีลูกที่ชอบทำอะไรเลอะเทอะตามห้องต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนหรือว่าห้องนั่งเล่นนะคะ เหมาะมากๆเลยที่จะใช้คำนี้ค่ะ สมมุตินะคะว่าไปที่ห้องนอนของลูกค่ะ แล้วเห็นว่าห้องลูกเนี่ยเลอะเทอะมากๆเลย เราสามารถพูดได้ว่า What a mess What a mess อะไรมันจะดูเลอะเทอะอย่างนี้นะคะ ซึ่งคำว่า mess mess M E S S mess เป็นคำนามหรือว่า noun แปลว่าสิ่งที่ดูรกรุงรังหรือว่าเลอะเทอะนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็นคำขยายนามหรือว่า adjective เราจะใช้คำว่า messy messy M E S S Y messy แปลว่าดูรก ดูรุงรัง ดูเลอะเทอะ หรือดูยุ่งเหยิงนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างก็คือ Your room is so messy. Your room is so messy แปลว่าห้องของเธอรกมากๆค่ะ หรือ Your hair is so messy. Your hair is so messy แปลว่าผมของเธอดูยุ่งเหยิงมากๆนั่นเองค่ะ งั้นเดี๋ยวจับผมก่อน โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีคำว่า mess up mess up แปลว่าทำให้ดูยุ่งเหยิงหรือว่าเลอะเทอะกว่าเดิมนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างก็คือ You messed up my room. You messed up my room แปลว่าเธอทำให้ห้องของฉันเนี่ยเลอะเทอะกว่าเดิมนั่นเองค่ะ คำว่า mess นะคะ นอกจากจะแปลว่าเลอะเทอะแล้ว ยังแปลว่ายุ่งหรือว่าก่อกวนนั่นเองค่ะ ถ้าเราจะบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉันเนี่ย ภาษาอังกฤษก็ต้องพูดว่า don't mess with me. Don't mess with me แปลว่าอย่ามายุ่งกับฉันนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ใครอยากพูดคุยกับพี่นัทก็โพสต์ข้อความได้ผ่าน Facebook ของรายการห้องข่าวเยาวชนค่ะ หรือจะดู Daily English ย้อนหลังได้ผ่าน youtube dot com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็เจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่นัทลาไปก่อน สวัสดีค่ะ